สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีทุกคนนะวันนี้ดูนะคะโอ้โห
ท้ายรถสุดยอดมาก
ขนไปเต็มคันรถนะทุกคน
ไม่รู้วันนี้เต็มยังนะยังไม่เสร็จนะ
<laughs> เฮ้ยยังไม่หมดเหรอ
ยัง
โอ้เราจะแวะ
วานอนนิวาส ตลาดคือจะต้องเอา
เราต้องไปแวะเอาอะไร
ใช่มันยังมี
มันจะไม่ค่ำก่อนเหรอ
ก็ลุ้นกันอยู่ตอนนี้
ไม่เธอจะไปเอาอะไรของสดหรือว่ายังไง
อ๋อมันเป็นน้ำตาล
เฮ้ยเราไปเนี่ย
เป็นกะทิ
เตางอยเลยร้านส่งมีเพียบ
โอ โอเค
กล่องใหญ่ขนาดไหนกะทิน้ำตาล
ใช่
ขนมราคาส่งทั้งหมด
โอเคไปมองหันแหละ
โอเค ใช่เพราะว่ากลัวเราไปถึงมันค่ำน่ะ
นะ ใช่ก็ต้องเอาที่เตางอย
เราแวะที่เตางอยไปเลยนะ
แล้วก็ เราก็จะตรงเข้าสู่จำปาดงเลยเพราะว่า
ใช่เราจะได้ตรงดิ่งไปเลยนะคะ
แอดเบนซ์กำลังคิดว่ามันก็คงจะค่ำ
ดู แมนกว่าจะฮอด
นะ ใช่เราก็จะ
เพราะว่า คนขับก็
ตาไม่
ไม่ได้เหยียบเท่าไหร่นะ
อืม
ก็คือใส่เข็มขัดด้วยยาย วันนี้ก็ร่วมเดินทางไปด้วยนะคะคุณยายกองนะคะแอดเบนนะคะ เนาะแล้วก็น้องพลอยนะพอดีรอให้น้องพลอยเลิกเรียนนะคะแอดมินก็เพิ่งตื่นนอนมาแล้วก็เคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับ
น้องแอดมิน กับ
เอ
ทุ่มห้นึ่งแล้วไปถึงนู่นทุ่มหนึ่ง
ย ทุ่มนึงเลยลูก
ก็ 2 ชั่วโมง
โอ้ โห ทุ่มหนึ่ง
ฮะ
2 ชั่วโมง
อ๋อ
อ๋อ
<coughs> อาเผื่อเวลา
โอเค
ทุ่มครึ่ง
ไปไม่เป็นไรหรอก
ทุ่มครึ่ง
ไปกินข้าวแรงเลยกับข้าวเราก็นึ่งไปแล้วผักก็
ใช่
น้ำก็อาบแล้ว
นึ่งไปแล้ว
วันนี้เราจะก็ไปนอนกันที่จำปาดง
แมน
แล้วก็เป็นกิจกรรมของ
อะไรนะลูก
พวกเรา
ยังไม่อาบแต่มินนะเพราะมินตื่นสาย มินเพิ่งตื่น
ก็ วันนี้ก็เดินทางกันต่อนะพรุ่งนี้ก็มีกิจกรรมกันที่
ไม่ไปขาเขาได้ไหม
ใช่
จำปาดงส่วนของ
อาจจะหนูไม่มีชุดนักเรียนเหมือนเพื่อนนะ
ภารกิจของแอดนะคะก็
นี่ละ
เหลืออีกนิดหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราเดินทางไปที่เตางอยก็เดี๋ยวเราจัดการกันเลยนะรวบเดียวนะก็จะตรงเข้าไปที่จำปาดงก็คงจะมืดนะ
พระอะไรเด้
ตอนนี้นะก็ลุ้นอยู่กับนะคะว่าสิ่งของนะที่ FC เนี่ยสั่งแอดเบนนะแล้วเพื่อนก็ น่าจะรอเราที่จำปาดงนะ
อ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
แต่เพื่อนชำระให้เรียบร้อยแล้วล่ะมันไม่มีอะไรหรอกแต่ว่า
อืม โอเค
เบนก็อยากจะส่งให้ถึงมือเพราะว่าถ้าเราส่งของได้เสร็จก็คือหมายถึงว่าภารกิจของเราก็เสร็จด้วยออเดอร์ของเราก็
อืม อืม
ปิดไปอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ก็เลยตอนนี้ก็จะไป <laughs> แต่เพื่อนบอกว่าก็กำลังเดินทางนะวันนี้แต่ไม่รู้ยังไงแบบไหนเพื่อนก็
อ๋อ แต่เพื่อนต้องรีบกลับไหมเพื่อนต้องรีบกลับไหม
ยังไม่แจ้ง ยังไม่รู้อยู่ตอนนี้นะมันยังไม่แน่นอนยังไงไม่รู้นะ
เหรอ
FC แต่ไม่เป็นไรนะก็คิดว่าเพื่อนก็คง อาจจะค่ำกับเราที่นู่นนะก็ได้
อืม
อาจจะไป
อาจจะมาพักแถวๆนั้นใช่ไหม
เจอกันที่นู่นนะ FC ก็ เดินทางนะวันนี้ก็เปลี่ยนคนขับรถนะ
<laughs> วันนี้เปลี่ยนโชเฟอร์นะคะ
ใช่
เปลี่ยนรอบวันนี้
ใช่ เปลี่ยนรอบ
ให้แอดบัตรนะคะ
ใช่
พักอยู่ที่บ้านดูแลพีเอ็มนะคะ
บีเอ็ม
แล้วก็ดูแลยายอุ่นด้วยเพราะว่าแม่อุ่นก็ไม่สบายนะคะ
ดูแลแม่อุ่นด้วย ใช่ใช่ค่ะ
โอเค
นะก็ ก็ไม่ดราม่าแอดเบนนะคะบอกว่าอุ้ย ไม่เห็นจะดูแลแม่ผัวเลยดูแลนะคะนะ ก็แอดบัตร
เบิ่งคือเก่า เมื่อวานก็พาไปหาหมอแล้ว
ใช่ค่ะสกลนครนะ3 รอบก็มีมาแล้วนะคะแอดเบนเนี่ยนี่แหละนะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะ
ใช่
ฝากชมคลิปชมไลฟ์ด้วยนะคะ
เราอาจจะอยู่ที่สีกอแต่เวลามีกิจกรรมเราก็ไปร่วมตลอดนะคะไม่ว่าเป็นงานบุญงานอะไรเราก็ไปร่วมกิจกรรมตลอดเวลานะคะ
ใช่ ใช่ใช่
ก็ไม่เคยทิ้งป้าแตนเนาะและเพื่อนๆที่นู่นนะคะ
ไม่เคยค่ะไม่เคยนะที่นู่นก็เหมือนเดิมที่นี่ก็เหมือนเดิมนะก็
โอเค แมน
ช่วงเวลาที่มันจบกันเนาะเราก็ไปรวมตัวกันนะที่โน่นนะไม่ได้หนีหายไปไหนเลยนะคะ
แมน
FC นี่ก็เหมือนวันนี้นะ FC น่าจะเห็นนะว่าแอดเบนส่องไปที่ท้ายรถคือไม่มีที่นั่งเต็ม
เต็มเลยนะดู
นะเต็ม เดี๋ยวให้รอดูนะคะว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงแบบไหนนะคะแต่รับรองว่าที่พกไปวันนี้ก็ความสุขล้วนๆนะ
แมน
ใช่ค่ะก็พกความสุขรอยยิ้มแบ่งปันนะ
เราก็ พกนะคะ
ใช่
ของขวัญรางวัลไปให้น้องๆนะ
ใช่
โหเต็มลังเลยนะ
นะ เต็มลังนะ
ของไม่พีก็เต็มลังนะคะตอนนี้นะคะ
แมน นะแมน
ก็เดี๋ยวเราจะไปเอาของแอดเบนด้วยนะคะอีกนะสมทบของแอดเบนด้วย
ใช่ เหลือของแอดเวนอีกนะเพราะว่า
ใช่นะคะ
เรา plan แบบเร่งด่วนก็เลยช้ากว่าเพื่อนสรุปก็คือเป็นคนตื่นสายนะคะ FC แต่รับรองนะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะรีดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะคะ
นะคะสำหรับเมื่อวานก็ไปเห็นเด็กๆที่กกตูมก็ยิ้มแย้มเนาะ
เห็นรอยยิ้มกันสุดยอด
ทุกคนก็โอ้ปลื้มใจแทนนะคะผู้ใจใจดีที่มอบให้เด็กๆเนาะ
ใช่ปลื้ม ใช่ค่ะ
เมื่อวานก็โหแบบหิ้วเซกันเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็
ฮิวเซ ใช่
น่าจะเห็นภาพนั้นอีกนะคะพรุ่งนี้เนาะเด็กๆนะคะอะไรนะลูก
น่าจะเห็นภาพนั้นนะ
หนูเพชรเอาน้ำหน่อยค่ะคุณยายน้ำข้างหน้าแหละคุณยาย โอเคเอาลูกมา
นี่นะ
มินน้อยเผ็ดเอากินตั้งนานเพิ่งเผ็ดแล้วลูก
น้ำใช่ไหม
ได้แล้วยาย
ก็เดินทางส่วนคุณยายนะคะก็จะนั่งข้างหน้านะคะเพราะว่า
ใช่
คุณยายจะเจ็บหัวเข่า
ให้เพื่อนนั่งสบายหน่อย
ก็เลยให้ เพื่อนนั่งสบายก็ส่วนเราก็นั่งเบาะหลังนั่นเองนะสิการของเราก็จะประมาณนี้นะก็ไปนะเดี๋ยวตามต่อนะซื้อของต่อไปที่
เป็นไงลูก เผ็ดเหรอคะ
ร้าน ค้าส่งนะก่อนเดินทางนะก็รวบเดียวกันเลยนะคะก็เดี๋ยวเจอกันอีกในคลิปต่อไปขอบคุณทุกใจที่แวะเข้ามาพูดคุยกับช่องเบนเบนกกอกนะก็
ใช่
ไม่เจอไลฟ์ไม่เจอคลิปน้อยนะยังไงก็ฝากชมคลิปนะย้อนหลังนะเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อนะก็
ช่วงนี้อาจจะลงคลิปน้อยกันเนาะ
ใช่ใช่นะเพราะว่า
ก็ทุกคน FC ถ้าเป็น FC พันธุ์แท้ของลุงป้าเนี่ยจะเข้าใจนะคะ
ใช่ค่ะใช่
เนาะก็ช่วยติดตามชมคลิปให้พวกเราด้วยนะคะ
นะคะฝากด้วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวเราเจอกันอีกในคลิปต่อไปนะคะก็ประมาณนี้นะสวัสดีค่ะ
โอเค ค่ะนี่นะคะเราก็มาถึงกันแล้วนะคะคนก็จะเต็ม นี่ ถึงบ้านเฮียสายบุญ คุณยายกองก็ตั้งใจอยากจะไปตั้งแต่รอบก่อนแล้วนะคะ แต่พอดีเพื่อนไปอยู่ที่บ้านลูกชายเนาะอีกบ้านหนึ่งเนาะก็เลยไม่ได้ไปด้วยกันนะคะ แต่รอบนี้โอ้โหเพื่อนมาแบบถูกเวลามาก <laughs> เกือบแล้วถ้าวันนี้ค่อยมาสงสัยจะไม่ได้ไป แต่อันนี้แกมาเมื่อวานนี้พอดีเป็นลูกชายแกมาส่ง
โอเค
กินน้ำไหมลูก
อะไร
กินแล้วก็กินน้ำให้มันสดชื่น เดี๋ยวมินน้อยไปอาบน้ำที่นู่นนะ โอเคไหมเดี๋ยวเบนต้มน้ำให้อาบ ว่าถ้าอาบที่นี่มันจะค่ำ
รถตะเกียบ
รถแต่เก่งมาก รับนักเรียนมาแล้ว
6 โมงเลยนะที่
ฮะ
6 โมง
4 โมง 4 โมงเย็น 4 โมง 5 โมง 6 โมง ประมาณเกือบทุ่มแล้วที <coughs> ใครจะไปไหนเนาะเนี่ย ฮะไปหาแม่เปรี้ยวเหรอ มินจะไปหาแม่เปรี้ยวเหรอคะ เออ อืม
มามันก็ง่าย
มีไห้มีห้องเพื่อใหญ่
เออสบาย
เออ มันมีอยากไม่ได้สนน้ำเพื่อ ไม่สนน้ำพ่อนะแม่ไม่สนน้ำเพื่อ
ไปแล้วไป
มันเลี้ยงง่ายอยู่น้ำเพื่อมันก็อยู่ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะทุกคน